สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดกลิ่นตุตุอุ๊บวิริยะตัดสัมพันธ์ล้มงานแฟชั่นกกอกหลังลุงพลขอรับงานเองซึ่งกรณีนี้อุ๊บวิริยะได้โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่าเราจริงใจเทใจหมดแต่ผลตอบรับกลับกันแม้โทรมายังอัดเสียงเราอีกเพื่ออะไรอึ้งเลยครับชาวเน็ตจึงเกิดความสงสัยว่าพี่อุ๊บจะทะเลาะกับลุงพลหรือไม่ซึ่งล่าสุดอุ๊บวิริยะนักปั้นชื่อดังพร้อมครูชาไทยครูสอนเดินแบบออกมาไลฟ์สดผ่านทางช่อง YouTube ระบุว่างานกกอกแฟชั่นวีคอาจจะต้องยกเลิกเนื่องจากมีคนประกาศถอนตัวและปฏิเสธงานของพี่อุ๊บวิริยะทุกงานทั้งนี้เรื่องที่เกิดขึ้นหมอปลาและน้ำฟ้าภรรยาก็ทราบเรื่องดังกล่าวถึงสาเหตุที่ไม่มีงานแฟชั่นครั้งนี้ซึ่งตนไม่อยากพูดถึงและยังตัดสินใจอยู่ว่าจะแถลงข่าวถึงเรื่องนี้หรือไม่ตนก็รู้สึกเสียดายเพราะเตรียมงานทุกอย่างแล้วแต่เมื่อมีคนขอถอนตัวงานก็ต้องยกเลิกด้านนายชัยพลวิภาลุงของน้องชมพู่เปิดเผยว่าหลังจากนี้ตนก็อยากให้คนที่จ้างงานที่ต้องการให้ไปช่วยขอให้ติดต่อมาที่ลุงพลกับป้าแตนเองส่วนกรณีพี่อุ๊บไลฟ์สดว่าตนเทงานนั้นตนยืนยันว่าไม่ได้เทแต่ตนบอกพี่อุ๊บไปว่าต่อไปนี้เพื่อความสบายใจของตนและของพี่อุ๊บหลังจากมีเหตุการณ์ดราม่าตนจึงขอเบรกงานทั้งสองฝ่ายไว้เพื่อความสบายใจส่วนงานแฟชั่นโชว์ของพี่อุ๊บที่จะจัดที่กกอกเป็นงานของพี่อุ๊บเองตนไม่ทราบว่าใครทำหน้าที่อะไรจัดอะไรซึ่งขึ้นอยู่กับพี่อุ๊บว่าจะจัดหรือไม่ส่วนกรณีที่พี่อุ๊บเกาะกระแสตนนั้นตนมองว่าพี่อุ๊บเป็นคนหนึ่งที่ให้โอกาสให้งานตนที่ผ่านมาแต่เนื่องด้วยตอนนี้ตนคิดว่าต้องให้เวลาทั้งสองฝ่ายหลังจากนี้ตนมองว่าถ้าหากเรารู้จักให้อภัยก็คงเป็นคนรู้จักกันได้ทักทายกันได้ตนยังรักพี่อุ๊บเหมือนเดิมขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ